สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พาไปเปิดภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับจ้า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 ไอสัตว์ผิดภาคอ่าที่ที่จะไปนะครับ มันอยู่ที่ chapter สามนะครับอ่ารู้สึกว่าจะเป็น Bitter Lake ป่ะอ่านี่ไง เราลงจาก Turtle Island ก็คือชายฝั่งเหนือของทะเลสาบนะครับ ใครที่ไม่ได้ลงภาษาไทยเลือกที่ chapter สามแล้วเลื่อนลงมาที่อันที่สามแล้วก็ลงมาที่อันที่สองนะครับ ผมยังไม่เคยไปเหมือนกันผมก็เลยอยากไป ได้ข่าวว่ามีอัปเกรดชุดเกราะ แล้วก็อัปเกรดกระบองด้วย ก็เลยอยากไปลองดูนะครับ ถึงแล้ว นี่นะครับ เห็นไหมเห็นเต่าไหมมองไปทางนี้ครับ เห็นปะน่ะสุดตรงนู้นเลยอ่ะ มันจะมีอ่าบ้านเล็กๆอยู่ ไม่ต้องสนใจบ้านก็สนใจที่อ่าทางทะเลนะครับ เห็นไหมมันจะมีตัวอะไรอยู่ ไปดูกันเลยดีกว่าขี้เกียจเดินมันไกลครับ ก็แค่ตรงๆไปแหละเห็นไหมนั่นๆเห็นไหมนี่อยู่ตรงนี้เลย นี่ครับ มันคือบอสที่จะพาเราไปหมู่บ้านช่างตีดาบ ผมเรียกหมู่บ้านช่างตีดาบเพราะมันเข้าใจง่ายดีนะ จริงๆมันไม่ใช่หมู่บ้านช่างตีดาบนะ มันเหมือนเป็นเอ่อ area ลับไปเฉยยังไม่ตายอีกเหรออืดเนาะ
Don't mistake immortals for dead, Yao I might as well die. No chance at immortality. And
มังกรเขาเป็นอมตะเหรอ
suffer your torment.
หรือยังไง
This old log can hardly move a muscle as he is. Only one of Shudong's resurrection pills can save me now.
นี่นะครับ หลังจากมันปากแจ๋ว เราก็ต้องช่วยมันซะอย่างนั้น <laughs> โอเค เข้าไปคุยกับมันนะครับ หลังจากที่จัดการมันเสร็จ ใครสนใจบทสนทนาจะคุยต่อก็คุยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่สน ผมไปดีกว่า ไปกลับไปที่ศาลเจ้า ศาลเจ้าอยู่ไหนวะเลยยัง โอเค แล้ววาร์ปกลับไปที่ร้านยานะครับ ร้านยาของเราจะอยู่ที่ chapter สองนะครับ อันนี้อะไรห้องใต้ดิน นี่อะไรซ่อนตัวของพายุ ใครอ่ะ ใครไปอยู่ตรงนั้น ช่างมัน นี่ครับ ห้องใต้ดิน ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราจัดการใต้ลุงไปไอเสือ มันจะสไลด์มาตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีให้อัพเลือด อัพ mana อัพ stamina พลังป้องกัน อะไรพวกนั้นนะจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้นะครับ chapter สอง เลื่อนลงมาหนึ่งครั้ง อันที่สองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ อ่ะ ถึงละ เหตุผลที่มาทำคลิปนี้ก่อนนะครับ เอาเมาส์อยู่ตรงนี้เหรอเพิ่งเห็น เหตุผลที่มาทำคลิปนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันสั้นดี เพราะเดี๋ยวจะไปทำคลิปยาวเกือบชั่วโมงมั้ง เป็น quest area ลับทั้งสี่ เพื่อที่จะปลดไปอ่า เอาหอก ที่ดีที่สุดในเกม สำหรับผมนะ ความคิดผม เพราะมันโคตรเท่ เดี๋ยวจะเป็นยังไงรอรับชมคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ให้เสร็จก่อน
Your grim face alone speaks for that old Long's boy.
กดที่คุยนะครับ อันแรกเลย
<laughs> Pray refrain from blaming him.
นี่ แล้วมันก็จะเอายามาให้เรานะครับ
His ill temper persists unaltered since the first day of our long acquaintance.
ไม่ใช่ยา มันเป็น สูตรปรุงยา
Regret not, for his power endures.
แล้วเราก็ต้องปรุง นะครับ
His desire be but one more pill, gladly bestowed by
อันไหนวะ อันนี้ปะ ใช่ปะวะ ใช่แหละมั้งอ่ะลองปรุงไปอันหนึ่งก่อนนะ อันนี้ด้วยอ่ะเผื่อ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วาร์ปกลับไปหาไอ้มังกรตัวนั้นเลย กลับไปที่ chapter สามครับ เลื่อนลงไปอันที่สามอ่า ขึ้นมาละ ชายฝั่งเหนือทะเลสาบ มา เราจะได้ไปหมู่บ้านช่างตีดาบกันแล้ว เหมือนเดิมครับ ตรงไปเลย อ่า แล้วก็มอบยาให้เลยจ้ะ ใช่ไหม
I knew you could do it!
อ่ะแล้วมึงเฟี้ยงทิ้งทำไม อ่ะ
The young may yet be taught. Mm-hmm. <laughs> With this pill, I'll gain the strength to unseal that precious place,
เฮียน่ากลัวสัตว์มึงเห็น
an ancient realm, a peaceful haven I built with my fellow deity.
เฮีย รู้ผี
Now the monkey is in place.
ทำไมหน้าทีฟ้าน้องเป็นงั้นน่ะ
We should gather once more.
มันไม่เข้าแอนิเมชันเหรอ มันไม่เข้า cutscene เหรอ น่ากลัวจัด รอบหน้าไปเปลี่ยนเป็น mod ที่มันมีอยู่ในเกมดีกว่า อย่างเช่นพวกพี่สาวแมงมุมอะ achievement ขึ้นแล้ว อ่า ภาพหมู่บ้านช่างตีดาบ อย่าแพนมันที่หน้าสิเว้ยเฮ้ย น่ากลัว สำหรับใครที่สนใจฟิลเตอร์นี้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ ถ้ามีคนสนใจนะ ถึงแล้ว มันคือที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวดูซิ อ๋อ มันแยกเป็น chapter ให้เลยนี่หว่า นี่ครับ ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบได้มาถึงแล้ว เจอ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 คนละภาค อ๋อ อย่างงี้เราก็คือเรามาคุยกันได้เลยใช่ไหม หมายถึงแบบว่าเราไม่ต้อง warp ไปแยกที่ เรา warp มาที่นี่เลยจบๆไป อันนี้คนขายน้ำเต้า อัปเกรดน้ำเต้าได้นะครับ ตามความจริงแล้วเราควรจะทำ quest นี้ตั้งแต่เราไปถึงทะเลสาบนะครับ ที่มันมีไอ้โป๊ยไก่อยู่ด้วย เราจะได้ทำ quest ง่ายขึ้นนะครับ ให้โป๊ยไก่ช่วย แล้วมันอัพของได้ไงประเด็นน่ะ แม่พลาดเลยเหรอ นี่ผมไม่ได้อัพยันจบเกมเลยนะ
Now, waters gently within our pot.
ผมเล่นจบเกมแล้วเนี่ย ใครจะคุยอะไรก็คุยไปนะ ผมไม่คุย ส่งมอบเมล็ดพันธุ์ ส่งทำไมวะ
From seed to sprout to fruit to harvest, patience is that fine sprouts bear fine fruit.
อ๋อ
Uh, leaving so soon
ปลูกผักครับ มัน คือการปลูกผัก
time to time.
<laughs> แล้วตรงนี้ก็คือ เนี่ยบ้านหมู่บ้านช่างตีดาบ เพราะมันมีช่างตีดาบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือใครวะเนี่ย หวัดดี
Spare me your prattle, it bores me. Since you're here, the scrap you're hauling can stay no more.
นานไหนดูซิ มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ที่เราใส่อยู่ อ๋อ มันอัพได้นะครับ มันสามารถอัปเกรดได้ อู้ อัพได้หมดเลยเลย อันนี้สร้างไปแล้วนี่ ไม่ใช่อัปเกรดนี่ อันนี้มันสร้างนี่หว่า อันนี้โหมดสร้างนี่หว่า นี่โหมดอัปเกรดอยู่นี่ อ๋อ อัพแล้ว stat จะเพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ชุดล่าสุดที่ผมมี อืม คืออัพแล้วเป็นไงอยากรู้อะอันนี้ชุด อ่ะ ชุดนี้ชุดความโกรธไหนลองอัพสิ อ๋อ เพิ่งอัพเป็นครั้งแรกนะครับ อ๋อ มันอัพได้สองขั้น อันนี้อัพได้สามขั้น ต้องใช้วัตถุดิบด้วย เอาอันที่เยอะสิ อันนี้อัพ ปืบให้ อืม มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ หรือมีวะ ไม่รู้ว่ะ มันมีอะไรเปลี่ยนไหม ก็ถึงว่ามันให้ของอะไรมาเยอะแยะ แล้วก็มีคนทักผมมาอยู่บ่อยๆครั้งนะว่าทำไมเรามีของเยอะ ก็ผมไม่ได้มาอัพเลยดิ เฮ้ย เพิ่งเห็นมีท้าทาย challenge เหรอ challenge ได้อะไรอ่ะ นี่กูใส่ชุดบวกศูนย์นะ
Edge sharpened,
อย่าตีกูแรง
arm restless. I was looking for someone to test it.
ไอ้ยะ มีท้าสู้ด้วยครับคุณผู้ชม
Mark me, this blade is cast from the best metal. Don't blame me if you hurt yourself.
มาครับ ทุ่มพลังเต็มร้อย ซี จี ชุดใหญ่มาแล้วเสือเหยียน หยิน อ๋อหยินเหรอ เฮ้ยเทศกาลเทนโช เออ จะไปตายจ้า โอ๊ย ยังโหด
Ah, the Zodiac deities never hold back. You're far below him. Train well before returning here.
อืม มันตีแรงหรือว่าเราไม่ใส่เกราะให้มันดีวะ เทศกาลเทนโชโคตรเท่ เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา มา มาบวกแล้วมา เอาใหม่อันนี้กูใส่ชุดหงอคงมาละ
Armor and arm.
มันแน่แม่จ๋า อืม เพื่อนเล่นมึงเหรอฮะ โอ้ย
The gale shall cease.
อืมโขกแม่ง
This crap is unfit for my skill. It's yours now.
เอ้า
I'll just forge another.
คืออะไร อยู่ๆก็โยนดาบมาเฉย คืออะไรวะ ไม่รู้สิ โอเคครับคุณผู้ชม อย่าลืมสู้กับเฮียเขานะครับ เดี๋ยวเฮียเขาจะได้ตีดาบใหม่ขึ้นมา ดาบที่กากกว่าเดิม เอ้ยไม่ใช่ ดาบที่ดีกว่าเดิม อ่า อยู่นี่ครับ อ่า ทีนี้เราก็จะเรียก อ่า นายหยินมาใช้ได้แล้วนะครับ ไหนดูนายหยินหน้าตาเป็นไง ไอเวน โอเคครับ ทีนี้เราก็จะใช้นี่ช่างตีดาบมา โคตรเท่ มันเสือโคร่งนี่หว่า เดี๋ยวดูสิ นะฮะ อ่าฮะ อือฮึ โจมตีเปิดช่องโหว่ เฮ้ย นายอิจิโกะ ลืม เทศกะไทโจ โคตรเท่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับภาคหมู่บ้านช่างตีดาบก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เช่นเคยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เนาะ พูดเจอกันใหม่กี่รอบเนี่ย เหมือนเดิมครับ ฝาก Discord กลุ่ม Facebook นะครับ มีเท่านี้แหละ รูปคงไม่ต้องเปิดให้ดูกันเยอะเนาะ เพิ่งลงใหม่ไปด้วยลงของภาคสี่แล้วก็ภาคสองไปให้เพิ่มนะครับ เด็ดๆทั้งนั้นไม่ต้องห่วง โอเค บ๊ายบาย มันคนละภาค